ไปเลยอาลีอาลีไป โอ้โหโคตรสวย สวยงาม โอ้โห โอ้สเตาสเตาสเตา เอ้ย โอตาคนน้อง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนาราจังด้วยนะคะ
สวัสดีครับ พบกับพ่อนาราพาดูบอลอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาดูฟอร์มนักเตะต่างชาติ สาม คน เป็น สาม คนที่ย้ายมาใหม่ในฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าสามารถใช้งานได้ทันที เป็นแบบแกะกล่องแล้วใช้งานได้เลย แบบว่าไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวนานมาก คนแรกก็นี่เลยอาลีซิโซโก้แทบไม่ต้องบรรยายอะไรกันมากสำหรับโปรไฟล์ของนักเตะคนนี้นะครับ อดีตเคยเล่นในยุโรปหลายสโมสร รวมถึงสโมสรดังอย่างลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็ย้ายมาอยู่กับลำพูนวอริเออร์ กระทั่งฤดูกาลนี้ย้ายมาอยู่กับทัพกิเลนผยองนะครับ ก็เล่นได้ทั้งเซนเตอร์ แล้วก็แบ็กซ้ายนะครับ ถึงแม้จะย้ายมาในช่วงที่อายุค่อนข้างมากแล้ว แต่ก็เป็นประโยชน์กับแดนหลังเมืองทองเป็นอย่างมากครับ มีส่วนอย่างมากที่ช่วยให้ทีมเมืองทองปีนี้เสียประตูค่อนข้างน้อยนะครับ
อาลีไป โอ้โหโคตรสวย สวยงาม โอ้โห
ส่วนลูกนี้ต้องบอกว่าแอสซิสต์อย่างสวยงามมากเลยครับ
โอ้ยซีโฟ ซิสโก้สุดยอด
เฮ้ย
อันนี้อันนี้แหละ
เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห
นอกจากคลาสการเล่นบอลที่ดีแล้ว อาลียังกลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของแฟนคลับกิเลนผยอง ที่ดูเหมือนจะหลงรักนักเตะคนนี้มากขึ้นทุกวัน
เฮ้ยนี่มันมาแทนกอล์ฟปะเนี่ย เออว่าทำไมมันหลายนัดแล้วนะแบบเนี้ย
Uh, thank you for the support every time.
คนต่อมาจอห์นแพทริกสเตรา นักเตะพ่อลูกอ่อนทีมชาติฟิลิปปินส์ในโลกฟุตบอลเขาเติบโตอยู่ที่เยอรมันนะครับเคยเป็นเยาวชนของทีมอาร์เบไลซิก แล้วก็เป็นนักเตะของฮันซ่ารอสต็อกเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองกลางตัวรับและก็แบ็กนะครับ
ไอ้ ไอ้ไอ้สวย โอ้ ยิงไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้สเตาสเตาสเตา
สเตายิงประตูแรกในสีเสื้อเมืองทองได้ในนัดที่เปิดบ้านรับราชบุรี
เรามาเชียร์ เรามาเชียร์ และผู้ที่ทำประตูให้กับเมืองทองยูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบจอห์นแพทริกสโตร
และทำได้ในจังหวะที่เขาถูกจับโยกไปยืนแบ็กซ้าย ไม่ใช่กองกลางตัวรับที่เขามักจะได้รับโอกาสเล่นตำแหน่งนี้เป็นประจำ
ไอ้
แล้วนัดที่เจอสุโขทัยเขาก็ได้รับโอกาสลงเล่นแบ็กซ้ายอีกครั้งนะครับ
ยิงยิงออดโอ้ยออด อ๋อสวย โอ้ย
ซึ่งก็ทำหน้าที่ได้ดี และมีส่วนร่วมกับจังหวะเข้าทำประตูของเมืองทองด้วย
ยิงหน่อยยิงหน่อย ยิงยิงออดยิงโอ้ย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 
นับได้ว่าเป็นนักเตะที่เล่นได้ตามแท็กติกโค้ชเป็นอย่างดีนะครับ นัดที่เจอขอนแก่นหลายคนคิดว่าจะเก็บสามแต้มได้โดยง่าย แต่ดูเหมือนหลายคนจะคิดผิดไป ขอนแก่นมาเล่นเกมรับเป็นหลัก และพยายามดึงเวลาอยู่ตลอด แต่ก็ต้องยอมรับด้วยว่าเกมรุกของเมืองทองขาดความคมในการจบสกอร์ นัดนี้สเตราส์กลับไปยืนเป็นกองกลางตัวรับอีกครั้ง
เอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ย
นัดนี้เมืองทองก็บุกเยอะอยู่ แต่ว่าเจาะแนวรับของขอนแก่นไม่เข้าเลย ทำให้ไม่สามารถเก็บสามแต้มในบ้านได้ ก็ถือว่าเป็นการบ้านข้อใหญ่เลยสำหรับโค้ชจีโน่นะครับ ที่จะทำให้เมืองทองยิงได้มากกว่านี้
ไอ้ ยิง โอ้ย โอ้ยยิงอ่ะ
ช่วงครึ่งหลังสเตราถูกปรับให้ไปยืนเป็นแบ็กซ้ายนะครับ จากเดิมที่ยืนกอง สุดท้ายแล้วเกมก็จบลงด้วยการแบ่งแต้มกันไป คนละหนึ่งคะแนน สเตราเองก็คงอดเซ็งไม่ได้สำหรับเกมนี้ที่เมืองทองไม่สามารถเอาชนะขอนแก่นในบ้านได้ รวมถึงโค้ชจีโน่เองก็เช่นกัน มาถึงต่างชาติคนสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็คืออับบอสโอตาโคนอฟ ปราการหลังชาวอุซเบกิสถานนะครับ คนบ้านเดียวกับซาดอร์มีซาเยฟ อดีตจอมทัพเมืองทองนั่นเอง ต้องบอกว่าโอตาโคนอฟทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีตามมาตรฐานในแต่ละนัดที่ลงสนามนะครับ ถือว่าเมืองทองสามารถฝากผีฝากไข้ได้เลยทีเดียว มีเพียงบางนัดที่อาจจะมีจังหวะผิดพลาดอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากนัก
นี่
ชนเสาเมื่อกี้ โอ้ย
เรามาเชียร์ เรามาเชียร์
ลูกเตะมุมอีกลูกนะครับ เอ้ยเข้ามือ
บางครั้งเขาก็ช่วยให้ทีมฝ่ายตรงข้ามถูกใบแดงนะครับ จากจังหวะที่พัวพันกับกองหน้าของทีมฝ่ายตรงข้าม
บอลก็เตะกันอยู่ตรงนี้
จังหวะของจอห์นบาสโจ้นี่ทุกคนก็เอาไม่อยู่เหมือนกันหมด
เอ้ย โอตาคนนอฟยิงเหรอ
นอกจากการเป็นผู้เล่นเกมรับแล้ว แต่เวลาทีมมีจังหวะรุก เขาก็จะขึ้นไปมีส่วนร่วมอยู่ตลอด
เนี่ยสรวิทย์ลงมาแล้วก็เอาสเตาออกไปเล่นซ้ายใช่ไหม เอากันนั้นแผง เฮ้ย สวยสวย สวยสวยสวยโรนัลโด ยิงนั่นแหละ โย อืม ยิงแล้วยิงแล้วลูกนี้แหละ ยิงแล้ว
จบเกมกับขอนแก่นหลายคนอาจจะไม่ค่อยพอใจผลเสมอที่ออกมา แต่ผลงานส่วนตัวของโอตาโคนอฟถือว่าดีเลยทีเดียว และนี่ก็คือ สาม นักเตะต่างชาติของเมืองทอง ที่ฤดูกาลนี้ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าน่าจะคุ้มค่านะครับ